งาน The Marche by STYLE Bangkok มีวัตถุประสงค์เป็นกิจกรรมคู่ขนานกับงาน บี ซี จี Symposium และการประชุมรัฐมนตรีการค้า เอเปก เพื่อกระตุ้นการขับเคลื่อนธุรกิจในภาคอุตสาหกรรมไลฟ์สไตล์และแฟชั่นของไทยในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งยังไม่สามารถจัดการได้เต็มรูปแบบ และเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการไทยได้สร้างเครือข่ายพันธมิตรทางธุรกิจ และการเจรจาการค้ากับนักธุรกิจเจ้าของกิจการ ผู้นำเข้า ผู้จัดจำหน่ายจากต่างประเทศ และที่อยู่ในประเทศไทย ผ่านกิจกรรมจับคู่ทางธุรกิจในรูปแบบไฮบริดทั้งออนไลน์ และภายในงานแสดงสินค้า โดยมีจำนวนผู้เข้าร่วมงานรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย และ Online Business Matching มีผู้นำเข้าจาก ยี่สิบเอ็ด ประเทศ เข้าร่วม เช่น สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซาอุดิอาระเบีย จีน ญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา และคู่เจรจากว่า หนึ่งร้อยหกสิบ คู่ ซึ่งความสำคัญของอุตสาหกรรม สินค้าไลฟ์สไตล์ และแฟชั่น ถือเป็นหนึ่งในภาคอุตสาหกรรมที่มีบทบาทสำคัญต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทย เนื่องจากมีผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี อยู่ในอุตสาหกรรมนี้กว่าร้อยละ เก้าสิบ เกิดการจ้างงานกว่า หนึ่ง ล้านคนทั่วประเทศไทย และสำหรับภาคการส่งออก สินค้าไลฟ์สไตล์และแฟชั่นของไทย ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก บวกกับผู้ส่งออกสินค้าไลฟ์สไตล์และแฟชั่นส่วนใหญ่ ยังเป็นผู้ผลิตเอง ซึ่งสามารถตอบโจทย์รูปแบบการสั่งซื้อของในรูปแบบปัจจุบัน โดยการส่งออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สินค้าไลฟ์สไตล์ขยายตัวร้อยละ ยี่สิบสองจุดสองแปด คิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งจุดหนึ่ง แสนล้านบาท